เอาล่ะก็สวัสดีครับผมก็วันนี้กลับกันมาอีกแล้วกับ Genshin Impact นะครับ เพราะว่าช่วงนี้พยายามจะบิว Diluc นะครับบิวนานมากแล้วก็ใช้พระจันทร์ไปเยอะมาก ใช้พระจันทร์ไปเป็นเกือบพันอ่ะใช้ไปเยอะมากแล้วก็ไม่ได้ชิ้นที่ต้องการสักที แล้วก็พอได้มาทดลองก็ไม่แรงดั่งใจสักทีก็เลยเกิดมาเป็นบิวนี้นะครับ เพราะว่าคิดว่าสาเหตุหลักๆ เริ่มต้นน่าจะเกิดจาก เพราะว่าไม่มี Wolf Gravestone damage ก็เลยหายไปเยอะ ผมไปดูคลิปเปรียบเทียบจากหลายเจ้ามากเขาตีแรงกว่านี้ประมาณสักพันสองพันอะไรประมาณนั้นนะซึ่งมันแปลกมันมีหลายปัจจัยมากที่ทำให้มันตีเบาอะนะแต่ว่าผมได้ทางแก้ของผมแล้วนะเป็นทางแก้ที่ดูเหมือนจะกาว แต่ว่าก็มันก็ไม่กาวสักเท่าไหร่นะ มันก็ performance มันก็ดีเหมือนกัน แล้วก็downtime มันค่อนข้างจะน้อย ก็โดย build นี้นะครับ จะเน้นไปที่การใช้สกิล E ก็คือไอ้สกิลฟันดาบ 3 ครั้งน่ะเป็นการสแปมสกิล E แล้วก็สแปม ulti รัวๆ เพราะว่าเราใส่เซตไฟ เราใส่ artifact เซตไฟเนาะเพื่อที่จะทำ damage ธาตุไฟ ผมเลยอยากให้downtime มันน้อย เพราะว่า damage ตอนที่มันไม่ใช่ธาตุไฟอ่ะมันต่ำผมก็เลยปรับมาใช้เป็น Sacrificial Great Sword นะครับ เป็นดาบที่รี cooldown สกิลได้ ซึ่งข้อดีมันก็คือมันเพิ่มฟื้นฟูพลังงาน 22 ด้วย แล้วก็รีสกิล cooldown แล้วสกิลเราก็จะใช้ได้ 6 ครั้งใช่ไหมครับ แล้วก็ไอเซต4ชิ้นของเซตไฟเนี่ยมันมีเมื่อใช้สกิลทุกๆ 1 ครั้งอาจจะเพิ่ม damage เพิ่มเอฟเฟกของเซต2ชิ้น 50%สูงสุด 3 stack ก็คือน่าจะเป็น 15 บวก 7.5 บวก 7.5 บวก 7.5 ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่า 50%เนี่ยไม่ได้ 50%บวกเข้าไป แต่เป็น 50%ของเซต2ก็คือครึ่งหนึ่งของ 15%นั่นแหละนะ ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นสูงมาก แล้วก็พอเป็น E ครั้งที่ 2 อ่ะ E ครั้งที่เป็นครั้งที่ดาบมา reset มาแล้วอ่ะ มันจะทำ damage ได้สูง แล้วก็เกจเราจะขึ้นไวมาก แล้วก็จะ ulti พอ ulti เสร็จสแปมเสร็จ ก็รอฟันฟันไฟรอไปเรื่อยๆ แล้วก็พอสกิลรีกลับมาก็ใช้ใหม่ แล้วก็สแปม ulti ไปเรื่อยๆเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะทัน cooldown ของสกิลพอดี ซึ่ง ulti ของไอ้ Diluc เนี่ยมันใช้พลังงานธาตุแค่ 40 เอง แล้วก็ผมยังไม่ได้อัพสกิลอะไรให้มันดีๆเนาะ damage ในคลิปนี้มันก็อาจจะต่ำหน่อย แล้วก็ดาบนี้ก็ยังเลเวล 60 อยู่ ซึ่งอยู่ในโลกที่โลก 5น่ะมันก็จะแปลกๆหน่อยเนาะ แล้วก็เลเวล Diluc ก็ยังไม่ได้เต็มด้วย ก็ artifact ก็ยังไม่สมบูรณ์ด้วยอะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าผมใส่ artifact อะไรยังไงบ้างเนาะ ก็เริ่มจากชิ้นแรกก่อนดอกไม้ก็เป็นดอกไม้ของเซตไฟเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องใส่เซต4นะ เราจะขาดได้ 1 อันถูกไหมก็อันนี้ก็จะเป็น ดอกไม้เซตไฟเลย แล้วก็ออฟยังไม่ค่อยสวยมากนะครับ ได้อัตรา cri มาแค่อันเดียว ไม่มีออฟโจมตี ไม่มีออฟ cri damage แล้วก็ไม่มีนั่นแหละ ไม่มีออฟโจมตีกับ cri damage เลยด้วย แล้วก็อันนี้ก็ออฟไม่ดีเหมือนกัน แต่ว่าทำมาใช้ไปก่อน เพราะว่าอยากจะลองปั้น Diluc ดูนะ ก็อันนี้ก็ขาดออฟ cri กับ cri damage ไปนะครับ แล้วก็ถ้าได้ฟื้นฟูพลังงานธาตุมาก็จะดี หรือว่าได้ความชำนาญธาตุหรืออะไรก็ตามเนาะแล้วอันนี้ก็ออฟไม่ดีเหมือนกัน เพราะว่าเนี่ยดูดิออฟมันไม่ค่อยสวยทุกชิ้นเลย อันนี้คือหาประดับไอเฟรมวิทที่เป็นธาตุไฟไม่ได้ก็เลยใส่ทำอันนี้ใส่ไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปกินรวมกันทีเดียวเนาะออฟก็แย่เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันว่าออฟไม่ดี แต่ว่ามีความแรง cri อันเดียว นอกนั้นเป็นออฟกระหลัวก็เลยทำใส่ไปก่อน ส่วนชิ้นที่แนะนำส้มน่าจะเป็น 4 ชิ้นหลัง อันนี้ได้ damage ถูกไหมครับ อันนี้ก็ได้ damage ถ้าเป็นส้มก็จะได้ stat damage ที่เยอะขึ้น อันนี้ก็ได้พลังโจมตีธาตุไฟที่เยอะขึ้น อันนี้ก็ได้ความแรง cri ที่เยอะขึ้น แล้วก็ตัว Diluc เองเวลา level up มันได้ cri rate อยู่แล้ว ถ้าเรามีออฟรองที่บวก cri rate พอสมควรน่ะ น่าจะดัน cri rate ไปได้มากกว่านี้ ส่วนอันนี้มันเป็นออฟของพลังชีวิตอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องมีพลังชีวิตเยอะขนาดนั้นก็ได้มั้ง ถ้าเราไม่โดนตีน่ะ ถูกไหมโอเค ก็รายละเอียดก็เป็นประมาณนี้เนาะเนี่ย อัตรา cri มันต่ำมาก มันมีแต่ base ของ Diluc มันไม่มีอย่างอื่นเลย ความแรง cri ยังพอรับได้ที่ 96%นะเนาะ ก็ถ้า option รองมันดีกว่านี้น่าจะดันไปได้แบบประมาณสัก 40 ถึง 100 กว่าอะไรเงี้ย ผมว่าก็น่าจะดีขึ้นเนาะ ผมว่าน่าจะแจ่มขึ้นเยอะเลย ความเสียหายไฟ 49% นะครับ จากไอ้ถ้วยแล้วก็อันนั้นด้วย เป็นคร่าวๆประมาณนี้ ถ้า stat ทุกอย่าง ถ้าผมอัพไปเต็มลงตัวแล้วน่าจะเก่งขึ้นเนาะ แต่อาจจะไม่เก่งเท่ากับบิวเวอร์ที่เขาโชว์กันใน YouTube ต่างๆหรอกนะ เพราะว่า build นี้มันแปลกๆหน่อยนึงอะแต่ว่าก็มีแค่ดาบเนี้ยนะมั้งที่มันดูใช้งานได้มีไอ้ prototype นี่คือลองทำมาใช้แล้วแต่ว่าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ โอเค ประมาณนี้เนาะงั้นเราก็ไปดูperformance คร่าวๆกันก่อนดีกว่าว่ามันทำอะไรได้แค่ไหน แล้วก็ulti มันโหลดเร็วแค่ไหนเนาะโอเค ไป
ミュージックスタート。私とは
判決を下す。
風だ。ミュージック。
火炎よ、燃やし尽くせ。
みんなを守るから。
裁きを受けよ。判決を下す。
みんなを守るから。
判決を下す。
みんなを守るから。バーバラ、
火炎よ、燃やし尽くせ。
元気出してよ。
裁きを受けよ。
元気出してよ。
相手を間違えた。火炎よ、燃やし尽くせ。
みんなを守るから。
判決を下す。判決を下す。裁きを受けよ。
元気出してよ。元気だって。
裁きを受けよ。